สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะบ้านเฟอร์นิเจอร์ครบแล้วนะคะขาดแต่ตู้เย็น เดี๋ยวตู้เย็นเดี๋ยวค่อยจะซื้อนะเพราะว่าถ้ายังไม่ค่อยได้เข้ามาอยู่เพราะว่าตู้เย็นเนาะมันเอามาแล้วมันก็สิบ่ทันได้ใส่นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนทัวร์บ้านนะคะ หลังจากที่ขึ้นบ้านใหม่ไปแล้วนะคะ ยังบ่ทันได้อัปเดตอีหยังทั้งสิ้นเลยวันนี้จะมาอัปเดตบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมภายในบ้านทั้งหมดเลยนะคะ มาค่ะมาแอป วันนี้โซฟาแล้วก็ชุดห้องนอนเพิ่งจะมาส่งนะโซฟาใหญ่มากค่ะ มีอันนี้ด้วย เอาออกมานอนได้นะคะ แต่ว่าเขาเอาไว้เราจะกำลังว่าเขามาไหนนอนนะคะ โซฟาใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่เลยแหละนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชั้นทีวี เดี๋ยวผนังทีวีเขาจะ built-in อยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เฮ็ดเพราะว่าเดี๋ยวเรายังไม่ได้ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวมื้อใดมีเวลาอยู่บ้านเดี๋ยวค่อยสิมาเฮ็ดนะคะ จะ built-in ผนังทีวีตรงนี้ก็จะเอาไว้ตั้งนะคะ เดี๋ยวถามเพิ่นกันว่าเขาสิตั้งหรือสิแขวนโทรทัศน์นะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องได้ใส่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะ มุมนี้จะเป็นมุมที่ built-in ไว้ทางนั่งไลฟ์สดนะคะ เดินนี่ก็จะเป็นเดินไว้ทางนั่งกินตำบักหุ่ง <laughs> ไว้ได้กินข้าวในเฮียนนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่แม่ยายแล้วก็พ่อบุญนอนนะคะ เพราะว่าเราเวลาเรามาเฮียนนี่ แล้วก็สิมานอนเป็นหมู่แล้วก็แล้วก็สิขึ้นเฮียนบ่ได้เพราะว่าเราบ่แข็งแรงนะคะแล้วก็ยานตกบันไดพร้อมกันเลย เราจะนอนข้างล่างก็สิปูที่นอนนอนข้างล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพามาดูตรงนี้นะคะ ของขั้วอาจจะหกในจักหน่อยเพราะว่า ก็บ่ได้มีหยังหรอกก็มีแต่ถ้วยจานนู่นนั่นนี่ แต่ว่าขี้เกียจหลายหลาย ผู้ใดมีวิธีแนะนำหนูบอกหนูแหน่เด้อหนูบ่มักขี้เกียจแม่หนูย้านแต่ว่าขี้เกียจอะมันมาอยู่เรือนตั้งแต่ก่อนคนเลย ขี้เกียจหลายแฮงผู้ใดมีวิธีกำจัดขี้เกียจบอกหนูแหน่คอมเมนต์บอกหนูแหน่เด้อเดี๋ยวหนูสิได้ไปเอามาเฮ็ดเพราะว่าหนูบ่ชอบขี้เกียจ ห้องครัวแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็เป็นห้องเก็บของเติร์บันได แล้วก็ตรงนี้จะเป็นประตูออกไปโรงจอดรถนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปตั้งเฮียน มาตามมาเลยตามมาเลย อันนี้จะเป็นหน้าต่างตรงนั้นนี่ แล้วก็จะเป็นไฟ ไฟแบบแบบสวยรถแต่ว่าไม่ค่อยได้เปิดหรอก สมัครแต่ไม่ค่อยได้เปิด วิวหน้าบ้านจะบอกเลยว่าสวยมาก ถ้ามีเข้าแอป วันนี้ได้เอาแอปมาถ่ายคลิปให้นะคะ ห้องนี้ห้องแรกนะคะ จะเป็นห้องพระ ห้องพระมัน
เอ้า
พระมันผู้ยับแท้
ของพระมีฮอดที่นอนคือเลิศแท้
นี่ ก็ใหญ่มาจากของคุณ อ่า ห้องนี้เป็นห้องพระ แต่ว่าที่นอนห้องซื้อมาแล้วนะคะบางที่ก็เลยเอาไว้ในห้องนี้นะคะ ห้องพระก็นอนได้นะคะ แต่ว่า หนู สิว่าไงคือไม่อยากให้คนนอนสูงก็ห้ามพระก็เลยบ่เอาเตียง ก็เลยเอาตัวที่นอนมาวางไว้สินะคะเดี๋ยวบัดถ้าแขกไปไทยมากก็สิได้มาพักนะคะ ห้องนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละอ่า คือหายใจบ่อิ่มฮะ <laughs> คือว่าเราเริ่มหายใจบ่อิ่ม ห้องที่สองนะคะก็จะเป็นห้องไว้ต้อนรับแขกห้องนี้จะเป็นห้องเล็กสุดนะคะห้องน้อยแห้ง ติดแอร์แล้วเรียบร้อยเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เพิ่งมาส่งนะคะ แต่สีมี เออ ได้แพ็กกลับบ้านเด้อตากล้องเด้อ แต่สีมีตู้นะคะตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งแต่ก็มีเตียงนอนที่นอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยจะซื้อผ้าปูที่นอนพวกอันนี้มาใส่นะคะ ไปห้องที่สามห้องสุดท้าย ห้องเราเอง อ๋อนี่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 ห้องน้ำ ห้องนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องนี้เป็นห้องน้ำ มาเดี๋ยวซูมไลฟ์เถอะ ไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาปิด ห้องสุดท้ายห้องนอนป๊าบมันจะเป็นห้องนอนหนูนะจะมีห้องน้ำในโต เปิดมาเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเป็นเซตโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าในร้านนี้
อืม นี่ดีเด้อล่ะ
สวยอยู่กะโอเคสวย นี่หอดินชัก อันนี้สร้างเพิ่งจะมาส่งวันนี้นะคะร้านเพิ่งมาส่งวันนี้เพิ่งเสร็จไปตอนบ่ายสองนะคะตอนนี้อาจจะประมาณบ่ายสามสี่โมงนะคะอันนี้ก็จะเป็นเตียงเตียงหกฟุตผมได้ นอนกองมือเลยวะ เอาขึ้นนอนดีแท้ แต่ดีนอนดีเลยนี่ แต่ว่าเขาจะยังไม่ได้แกะเพราะว่าห้องบ้านไหนมีผ้าปูที่นอนนะคะเดี๋ยวจะเอาผ้ารองก่อนแล้วก็ผ้าปูที่นอนอีกชั้นหนึ่งนะคะเพราะว่าที่นอนมันเป็นสีขาวมันจะเปื้อน แล้วก็ เขาจะบ่ทันแกะเพราะว่าเขา บ่ทันได้นอนทันได้ซื้อผ้าปูมาปูมันสิมันสิเปื้อนแบบอันนี้เลยแหละเพราะว่ามันเป็นสีขาว อันนี้มันเป็นเซตนะคะมันเป็นเซตของมันเองก็เลยได้เป็นที่นอนสีนี้นะคะ ข้างนอกก็สิเป็นวิวบรรยากาศหน้าบ้าน บรรยากาศดีมากหนูจะบอกว่าหนูชื่นชอบมาก แต่ว่าอาจจะมีแต่ขี้นกในจักหน่อยเพราะว่าระเบียงเฮาบ่ค่อยได้ใช้งานแล้วก็คนก็บ่ค่อยได้อยู่ นกก็เลยมาอยู่แทน มีแต่ขี้นกเต็มอยู่ เดี๋ยวค่อยจะมาทำความสะอาดอีกเทื่อนึงนะคะมื้อนี้เฮาแต่กวาดเรือนแต่ว่าบ่ทันได้ถูนะคะเดี๋ยวค่อยจะถูบ้านอีกเทื่อนึง วิวบรรยากาศทุ่งนาสวยมากนะคะ แนมไปพุ่น แอบ
แล้วข้างล่าง
โอ้ถ่ายหลายข้างล่างมันหก <laughs> แนมไปพุ่นมองรถเก๋งพุ่นไปหน้าไปหน้าเจ้าของนะคะมองรถเก๋งจอดอยู่พุ่นพ่อมาหน้าพอดีนะคะ
นู้น
เดี๋ยวจักหน่อยเราก็ขึ้นมาเราไปเบิ่งเขา ปีนี้พ่อเฮ็ดนานะคะ เขากำลังเริ่มออกฮวงเริ่มอันนี้แล้วนะคะเขาเขาเขียว เดี๋ยวช่วงที่ว่าเขากำลังพอเกี่ยวก็สิเป็นวิวแบบแนมไปก็สิเหลืองอร่ามเลยนะคะ ช่วงนี้ก็สิเป็นสีเขียวอยู่ แต่ว่าคันถึงช่วงที่ว่าเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วแล้วอ่ะมันก็สิบ่ค่อยงามปานใดนะคะก็สิมีแต่ตอข้าวแต่ว่าช่วงเนี้ยกับช่วงที่ว่าเขาห้อมพอเกี่ยวเนี่ยจะกำลังกำลังงามวิวกำลังดี แล้วก็บรรยากาศดีนะคะ เพราะว่าลม มันลมพัดตลอดไหมบ้านมันหันหน้าบ้านทางนี้แหละวันที่นี่ลมมันพัดเข้าตลอดไหม แต่ว่าก็เปิดเฮียนโดนบ่ได้เพราะว่า <laughs> ขี้ฝุ่นเข้า ไปเบิดแล้ว หมดแล้วเรียบร้อยห้องนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อย่าเปิดเถอะ ไม่เสียผ้า หมดแล้วบ้านก็จะมีประมาณนี้ ข้างล่างก็จะเป็นบันได เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเบิดบ้านก็สิมีประมาณนี้นะคะก็สิมีในส่วนของโรงรถที่เฮาบ่ได้พายังไปเบิ่งนะคะอันนี้ก็สิมีแต่โต๊ะนะคะพวกโต๊ะพวกหยังที่เฮาซื้อไว้เวลาบัดทาถ้าแขกมานะแล้วก็จะมีม้าหินอ่อนนะคะเฮาก็สิบ่ได้ใส่จอดรถนะคะเพราะว่าเฮาจะจอดอยู่เรือนพู้นเรือนเนี่ยมันอยู่นอกแล้วบัดทีนี้มันก็บ่ค่อยมีคนนะคะก็เลยย้านรถเสียรถหยังหั้นล่ะนะคะก็เลยบ่ได้เอามาพี้ก็เลยเอาไว้เป็นที่นั่งเล่นนั่งกินข้าวกินหมูกระทะก็ว่ากันไปนะคะก็ยังไงอ่าก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะสถานที่ บ้านสวยๆแบบนี้นะคะจาก บริษัท พี เอ็น รับสร้างบ้านนะคะจากศรีสะเกษนะคะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์สวยๆจากร้านสมัยใหม่นะคะอยู่อุบลนะคะเพิ่นเพิ่งมาส่งมื้อนี้ล่ะนะคะแล้วก็แอร์จากกูบ้านเฮานะคะแล้วก็อันนี้เป็นแอร์จากร้านโชคชัยนะคะของอำเภอเลิง ก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมอัปเดตอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวสิ built-in บ้านอีกอยู่นะคะแต่ว่าอันนี้ก็สิมีในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ที่เราซื้อเขามาแล้วนะคะก็อัปเดตให้แม่ๆได้ชมนะคะก็ขอบพระคุณแม่ๆด้วยนะคะที่ support นะคะที่ดูแลค่าใช้จ่ายเรื่องแอร์แล้วก็ค่าเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะก็ขอบพระคุณแม่ๆด้วยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ